สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำแลบลงทะเบียนเรียนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นเอ่อปุ่มเพิ่มวิชานะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เอ่อรหัสวิชาแล้วก็เรากดเพิ่มนะครับ แล้วก็มันก็จะเก็บไว้ในฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ในฐานข้อมูลนี้เราต้องสร้างขึ้นมาก่อน สร้างตารางขึ้นมาก่อน โดยจะมี field นะครับ ก็เป็น ไอ ดี std id อันนี้ id ตัวนี้นะครับจะเก็บเอ่อ id ของคนที่ว่าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นรหัสวิชา แล้วก็นี่เป็นวิชานะครับ อ่ะ เรามาดูส่วนของการดีไซน์ก่อนนะครับ การดีไซน์นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้ Medium Text เหมือนเดิมลากเข้าไปแล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็นี้ใช้คำสั่ง image view นะครับ แล้วก็ต่อไปตรงนี้จะเป็นที่ใส่รหัสนะครับ ก็คือจะใช้ตัว phone ตัวนี้นะครับ ในการใส่ไปนะครับ แล้วก็แก้ไขข้อความนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม button นะครับ ดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขข้อความนะครับ แล้วตรงนี้จะกำหนดตัวแปรไว้ก่อนนะครับ เป็น id button add นะครับ นี่แล้วก็พื้นหลังนะครับ เราก็อ่ามาเปลี่ยนที่ background นี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คิว สาม ต่อไปนะครับ เรามาดูฝั่ง Java นะครับ ฝั่ง Java นะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปรนะครับ addb ตรงนี้จะรับมาจากเอ่อ button add เมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี้จะติดต่อนะครับ จะติดต่อไฟล์ php data regist นะครับ .php เพื่อแสดงผลนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น add นะครับ ตรงนี้เมื่อเราคลิกนะครับ ก็จะเข้ามาใน loop นี้นะครับ แล้วก็ทำการเช็คนะครับว่า button ไหนทำการกดนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็น add กดก็จะเข้ามาใน loop นี้นะครับ แล้วก็ต่อไปตรงนี้นะครับจะเป็นการติดต่อนะครับ มา php เอ่อ add underscore register นะครับ โดยจะส่งโค้ดไปนะครับ ส่งโค้ดที่เราใส่เมื่อกี้ครับ แล้วก็มาดูฝั่ง พี เอช พี นะครับ ตรงนี้ include config มาก่อนนะครับ ก็คือจะเข้าทุกครั้งเลยนะครับ จะเข้านะครับทุกครั้งนะครับ ต่อไปก็คือนี้ก็คือ ไอ ดี แล้วก็โค้ดนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเก็บตัวแปรไว้นะครับ ไอ ดี แล้วก็โค้ด แล้วก็ตรงนี้จะเลือกจากตาราง education underscore G สาม นะครับ แล้วก็ดูว่าเอ่อ ใน field เนี่ยมีโค้ดนี้หรือไม่นะครับ ก็คือโค้ดที่เรารับมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาตรวจเช็ค แล้วก็ตรงนี้ถ้ามีก็คือทำการวนนะครับ วนวนวนนะครับ เพื่อเก็บข้อมูลมานะครับ ที่เราต้องการนะครับ ก็คือจะเอาเอ่อ ไอ ดี นะครับ โค้ดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นสถานะ yes นะครับ ตรงนี้ถ้าหากว่าเออไม่เข้าลูปนี้ครับ มันก็จะอยู่ในสถานะ no นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็กลับมาดูใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอทำการส่งไปตรวจสอบเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำสั่งรอการตรวจสอบนะครับ ก็คือ พี เอช พี จะส่งกลับมานะครับ ว่ามีหรือไม่ ก็คือถ้าอยู่ในถ้าเป็นสถานะ yes นะครับ ก็จะมาทำในลูปนี้นะครับ ในลูปนี้ก็จะทำอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ก็คือจะตรงนี้นะครับ ก็จะบันทึกนะครับ data underscore ตรงนี้เป็นไฟล์ พี เอช พี นะครับ ก็ส่งไปทำการ add นะครับ แล้วก็ แล้วก็โชว์ แล้วก็ทำตรงนี้ก็คือได้ทำการเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ข้อความนี้ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเป็นสถานะ no นะครับ ก็จะลงมาทำลูปนี้นะครับ ก็คือไม่มีข้อความในระบบนะครับ ในส่วนของการ add add เอ่อเพิ่มวิชานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาทดสอบ ทดสอบแอปนะครับ กดที่ run นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดโอเค รอนะครับ ก็เปิดขึ้นมาครับดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าหน้าล็อกอินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่รหัสนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คอมผมอาจจะหน่วงหน่อยนะครับ กด enter นะครับ แล้วก็ password หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม นะครับ แล้วก็กดล็อกอินนะครับกดยากครับ หน่วง กดล็อกอินนะครับ อ๋อ ลบก่อน กดล็อกอินไปนะครับ โอ้คอมผมหน่วงมากครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เข้าลงทะเบียนเรียนนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอเข้ามาหน้านี้เสร็จนี่นี่ก็คือเอ่อเป็นวิชาที่ผมได้ลงไปนะครับ นี่มาดูนะครับ นี่เป็น ไอ ดี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อกี้นะครับ ลงไปสองวิชานะครับ ฟิสิกส์หนึ่งกับนี้นะครับ สมมติว่าผมต้องการที่จะลงวิชาอื่นนะครับ ผมต้องการที่จะลงวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นนี้ก็คือรหัสนะครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็กด add นะครับ แล้วก็นี่เขียนว่าได้ทำการเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันนะครับ นี่ครับวิชาก็จะทำการเพิ่มไปนะครับ ก็คือเอ่อ ไอ ดี ไอ ดี หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะครับทำการเพิ่มไปสามวิชาแล้วนะครับ สมมติว่าผมต้องการเพิ่มอีกนะครับ เอ่อเพิ่มเป็น วิชา วิชาแคลหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่รหัสไป ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็กด add นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ นี่ครับ ได้ทำการลงแล้วนะครับ คณิต หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำปุ่มฟังก์ชัน เมนู delete กันนะครับ delete วิชานะครับ สมมติว่าไม่ต้องการวิชาไหนก็เราต้องการลบนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Love, love, love.